ครับถ่ายรูปครับโดโด ครับยิ้มเห็นฟันสามสิบสองซี่เลย ตอนนี้เหลือหรือเปล่าครบหรือเปล่าสามสิบสองซี่
ดูครับจะได้ไล่ขึ้นมาเป็นสองต่อสามหรือเปล่า
ครับ รถรถสุคนลูกนี้ว่าอย่างไร
โอ้
ลูกนี้วิ่งออกมาก่อนนะครับฝ่ายรับนะครับ
ครับ
ฝ่ายรับจะต้องรอให้เล่นฝ่ายรุกนั้นเปิดบอลออกมาก่อนนะครับ
ถือว่าได้น้อยมากนะครับเป็นที่ corner ของชลบุรี
จะช็อตหรือจะตีเลือกเอา
ครับ แต่ไม่แน่นะถ้าเกิดมี
ครับ
จังหวะดีๆก็เป็นประตูได้เหมือนกันครับ
กลับมาได้ดีบางลูกอยู่
นะครับเอาละครับ
เขาได้ บางเข้าไปอีกครั้งหนึ่งติดโอ้โห
ลูกนี้ ยิงไปโดนขานะครับอ่า
ตีได้ดีลูกที่สอง
พยายามกระโดดเมื่อสักครู่
ลูกนี้เรียงมาหมายเลขสิบสี่
ผู้ตัดสินว่ายังไงครับ
ฟาวนะครับยกไม้สูง
โอ้เป่าให้ ชลบุรีได้ครับ
อุตรดิตถ์เล่นมาแล้วบุกเข้ามาได้โอกาสนะครับลูกนี้เลขต่อไปกลับมาโดยหมายเลขสิบสี่ลูกฟาวโดนเท้าหมายเลขสิบสี่ของชลบุรี
แล้ว อ่าอุตรดิตถ์ได้นะครับ ศิรัตน์จะเล่นไม่ได้ครับ
ตีกลับมาผ่านไปทางหน้ายกหน้าไม้ลูกนี้โดนเท้าก่อนโดยหมายเลขเก้าของ
ก่อนกนกเปิดยาว อ่าฟาวอีกแล้วครับทางจิรพัฒน์
อุตรดิตถ์หมายเลขเก้าที่ลงไปคือจิรพัฒน์อุ่นเรือน กลับมาอีกครั้งหนึ่งเบียดเข้ามาชลบุรีหมายเลขสิบว่าอย่างไรขวัญชนกโตกลับมาโดยหมายเลขสิบห้ารัตยากร
อุตรดิตถ์ครับแย่งมาได้ อืม
รัตยากรหมายเลขสิบห้าฟาว
ยัง นี่ครับยังไม่ค่อยคล่องนะครับครับลูกบอลเท่าไหร่
ครับ
ชลบุรีจะได้เป็นฝ่ายเล่นโดยหมายเลขสิบสองลัดดาพุทธ
ขนาดของลูกถ้าไปเล่นอินดอร์นี่จะเปลี่ยนแปลงไหมครับ
อ๋อไม่ครับลูกขนาดเท่ากันครับ
รัตน์ลัดดาผ่านมาให้
ครับ
ติดสิบห้า
แต่ว่าลักษณะลูกจะ
นะครับของอุตรดิตถ์
ต่างออกไปครับในอินดอร์จะเป็นลูกที่เรียบผิวเรียบกว่านะครับ
รัตยากรหมายเลขสิบอาวรไปวาง ขวัญชนกสุขศิลป์ ชลบุรีไปแล้วดูลำเลียงวินเส้น
พาขึ้นมาครับขวัญชนก
ลากเส้นไปเลยผ่านหรือไม่ไม่ผ่านสองต่อหนึ่งตัดออกมาโดย
คืนกลับมา
สิริขวัญและใครอีกนะครับมีวิจิตตานี่
บอลโดนเท้าผู้เล่นนะครับ
ครับ
สิบห้านี่ก็เป็นรัตยากรรัตยากรตีดีติด
เปิดมาโอ้โหติดครับโอ้โหโดนอัดเข้าไปเนี่ยยังเล่นต่อได้
หมายเลขเก้าของชลบุรี นิตยาพรแจ่มแจ้งออกมาครั้งหนึ่งผ่านมา ให้เลขสิบเจ้าเก่าขวัญชนกกลับมากองกลางหมายเลขสิบหกเข้าไปแล้วลูกนี้
นะครับหมุนมาสวยครับทิติยาพร
ลงไปใหม่อัญชนากลับมาอยู่ด้านกองกลางเติมแถวสองสิบห้าชลบุรี
ดึงจังหวะออกมาให้กับทาง พิชาวี พิชาวีตัดเข้าใน
ว่ายังไงหลอกแหล่ไอ้ครั้งหนึ่งลูกนี้
โอ้ มีทิ้งไม้นะครับ
ครับ ไม่ได้นะครับโยนมาให้เล่นอย่างนี้นะครับ
ครับ
ณจุดฟาวต้องถอยออกมากรรมการชี้บอกโดยหมายเลขสิบห้าของชลบุรี
เจ้าตัวนี้ยิ้มเลยครับ
พิชาวีอยู่หลายตีเข้ามาเข้าอยู่ในแดน
ชลบุรีนี่ใช้ผู้เล่นอยู่ในเขตยิงประตูน้อยครับมีแค่สองคนนะครับ
ออกมายังไม่ถึงลูกนี้เบียดมึงกดไปอีกแล้ว
โอกาสในการ ที่เป็นประตูนี่
ไม่มีผู้เล่นไม่ถึง
ยากหน่อยนะครับ
หมายเลขสี่ยืนรออยู่ทางด้านซ้าย กลับมาครั้งหนึ่ง reverse กลับมาแล้วตีกลับมาลูกนี้ว่าอย่างไรดึงกระดก
พลิกออกมาได้ครับสิริขวัญ ก่อนกนกจะไปไม่ผ่านสายฝน
ข้ามไม่ผ่าน เล่นต่อไปสัญญาณนกหวีดเท่านั้นที่หยุดท่านได้
พิชาวีครับเปิดไม่ดีครับนี่ครับตีไปขุดดิน
นักกีฬากลัวอะไรกลัวสัญญาณนกหวีดกลัวสัญญาณนกหวีดจะเป่ากำลังเล่นเพลินๆนะครับกลับไปอีกครั้งหนึ่งในกลุ่มแม่บ้านตรงนั้นเชียร์กันหนาแน่นโอ้โห
ใช้ตัวบังอยู่สิริขวัญ จะ ดูครับ
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ไปทางไหนดีครับ
มีไปเลาะขานะครับ
แต่ว่าอินดอร์หรือสนามกลางแจ้งแห่งนี้
อ่าเป็นบอลของชลบุรีนะครับ
แม่บ้านชาวอำเภอลับแลไม่ขาดสาย
ครับ
ไอเข้ามาในเส้นโค้ง
พิชวีเปิดเข้ามาอีกไม่มีใครครับ
โดนเท้า
อ่า
short corner
บอลโดนเท้าครับ
ของ
ครับ
ผู้เล่น
ชลบุรีครั้งที่
อุตรดิตถ์นะครับ
สี
โอ้โหเมื่อสั่กครู่นี่ไม่มีผู้เล่นชลบุรีอยู่เลยนะครับ
โอ้โห
ครับ
จังหวะบอลกลิ้งไปโดนเท้า
เหลือเชื่อเลยโดโด้ท่านนี้
ครับเนี่ยครับฝ่ายป้องกันนะต้องป้องกันขาตนเองดีๆครับในเขตยิงประตูนะครับ
ไม่ใช่ธรรมดา
ไม่งั้นเราจะเสียลูก penalty corner อย่างเงี้ยครับ
ใครจะผ่าน ครับใครจะลากลูกนะครับคำว่าลากนะครับภาษาไทยนะคือผ่านลูกมาให้กับ
ครับ สายฝนนะครับจะลากลูกเข้ามา
เพื่อนที่อยู่ นอกครึ่งวงกลมหรือโค้งโค้งเข้าโค้งเข้าโค้งยิงนี่แหละให้ออกนอกโค้งก่อนนะครับแล้วลากบอลเข้าไปเส้นโค้งจึงจะยิงได้นะครับหรือยิงแดนไกลถ้าไปทัดผู้ใดผู้หนึ่งในโค้งได้นะครับผ่านมาสิบหกยิง
เหลือประมาณเจ็ดนาทีครับต้องออกมาก่อนนะครับออกนอกเขตมาก่อนนะครับกลับเข้าไปเล่นใหม่ได้ เสียจังหวะ หนุนมาใหม่ เอาแล้วครับโอ้ไม่
อืม
ติด
ตรงครับโอ้อัญชนามูลตุ่นครับได้โอกาสยิง
เสา โอ้ โห ออกด้านข้างไป
ครับ
เอาโหเกือบไปถ้าสกอร์อยู่ที่สามสอง
ลูกนี้ยิงแล้ว ไหล่ซ้ายมันจะชี้ไปทิศทางนี้
อือหือเอาแล้วครับไม่มีผู้เล่นตัวจริงและตัวสำรองนะครับที่ลงไปนะครับผู้เล่นทั้งสอง
ที่จะไปที่ประตูนะครับ เวลาตีนี่ไหล่ซ้ายสำคัญนะครับจะต้อง
ฝั่งนะครับ
ครับ
หันไปทิศทางที่จะที่ต้องการให้ลูกไปนะครับ
ลงไปแล้วเอาละครับ
นี่ครับยิง
ตอนนี้
เนี่ยครับ
จังหวะเดียว
รถ
แม่
เลย
สุคนหมายเลขเจ็ดพักหายเหนื่อยแล้วลงไปของชลบุร
จัดตัวไม่พร้อมมาลูกนี้
ครับ
ี กลับไปครั้งหนึ่งโต้กลับมา
อ้าวไปโดนขาพวกเดียวกันเองครับ โดนขาปิยธิดา
ผ่านกลับมาอีกครั้งหนึ่งเลี้ยงเข้าไป
พิชวีเล่นเองเลย เปิดมาโดนดักอีก
ตีบอลเข้ามาออกมาผ่านลูกนี้ชลบุรีจะได้เล่น
ตรงนี้การ
จุดยี่สิบสาม
ยกไม้อันตรายนะครับตีไม่
ครับ
เมตร
โดนลูก
พอดีเลยที่เส้นนะครับที่มีเส้นอยู่ครับเส้นยี่สิบสามเมตรตีเข้ามาใน
อืมให้มาด้านในยังดักกันดีอยู่
ไม่ ผ่าน มานัสนันหมายเลขสิบหกนะครับมานัสนันสุนทรวิเศษ
ชยาพรเสียบอลครับแต่หลังของอุตรดิตถ์ยังอยู่กันแน่น
short corner
อือหือ
โดโดออกมา
ครับ
เสีย short corner อีกแล้วครับ
ยกมือขึ้นห้านิ้ว
รับ ลูกแล้วบุญบอลลอยขึ้นมานะครับ
ปั๊บ ถูกต้อง เชื่อคนง่ายนะโดโดเนี่ย
ครับ
แม่สุดยอดนะครับ
เขายังรอดมาตลอดนะครับอุตรดิตถ์ยังไม่เสียประตูจาก
ครั้งที่ห้า short corner ของชลบุรี
จังหวะนี้
ครับ
กองเชียร์ด้านนู้นหนาแน่นเลยโอ้ยซ้ายขวาเต็มไปหมดเลยโอ้ฝั่งนี้
เห็นผู้เล่นนี่ใส่สนับแข้งนี่ไม่ใช่สนับแข้งฟุตบอลนะครับจะเป็นสนับแข้งอีกชนิดหนึ่งครับ
ครับ อืม
มี
ยาวถึงใต้เข่าเลยนะ
จุดทานสี่ตัว และห้าตัวตามสัญญานะครับ
โอ้โหจะเข้ามาไม่ผ่านครับไม่ผ่านอนิตยา
เสื้อมามอบให้ตรงนี้เลย ครับเอมิกาสปอร์ตแจกเสื้อให้ผู้ที่ทำประตู
อุตรดิตถ์ได้ฟาวล์ครับ เล่นเร็วเลยกรกนกตีมาโอ้ยไปอัด ไปอัดอนิตยาเองครับโอ้เต็มหลังเลยครับนี่
ครับ
เจ็บเลย
ตรงนี้ครับ
โอ้โหเต็มเต็มครับ
เดี๋ยว กรรมการจะให้สัญญาณนะครับผู้ฝึกสอน
ตีแล้วขาซ้ายนี่ก้าวไม่ถึงลูกนะลูกอยู่ข้างหน้าบอลก็เลยลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
นักกายภาพบำบัด
ครับ
อ่าเอาได้ครับกรรมการยกมือโอเคครับ
ตอนนี้นักกีฬามีบาดเจ็บนะครับแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราจะเบรกพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ
ครับ นี่ครับการเล่นฮอกกี้นะครับถ้าถ้าระวังนิด
ชัยใน Uttaradit เก
รถสีแดงของพ่อมีเรื่องใหม่ๆให้ผมตื่นเต้นเสมอโอ้โหพ่อไปลุยที่ไหนมาเนี่ย
ไปลุยช่วยชาวบ้านที่เขาอยู่ไกลๆอ่ะให้เขามีน้ำไว้ใช้กัน แล้วรู้ไหมน้ำสะอาดที่ได้มามันเยอะอย่างกับทะเลสาบนะ
พ่อนี่อะไรครับ
อ๋อเนี่ยชาวบ้านเขาให้พ่อมาตอนที่พ่อไปช่วยเก็บขยะชายหาดเก็บได้เยอะกองเป็นภูเขาเลย มาลูก นี่ไงเดี๋ยวสิ เจ๋งว่ะรู้ไหมเนี่ยขวดและกระป๋องทั้งคันเนี่ยที่พ่อจะไปส่งเนี่ยเอาไปรีไซเคิลได้ทั้งหมดเลยนะ
ทุกๆคนเขาทำเหมือนพ่อหมดเลยเหรอครับ
อืมที่โคคาโคล่าพวกเราก็ทำเหมือนกันทุกคนแล้วลูก
เนี่ยแหละเรื่องราวของรถสีแดงกับพ่อที่ขับส่งความสุขไปทั่วเมืองไทยเลย
มีเธอ โลกสว่างสวัย เพราะว่าเธอเปี่ยมพลัง
เรามุ่งมั่นจุดประกายให้กับทุกศักยภาพของเด็กไทย
ดาวดวงนั้น จะเป็นของ
ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ออกลายซ่าสกูบี้ไอใหม่ฟานอลิมิต
ผมบิ๊กจ๊ะสาธิตกริกุลครับ ผมเริ่มต้นจากการเป็นนักข่าวของหนังสือพิมพ์สยามกีฬารายวัน โดยตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา หนังสือพิมพ์ฉบับนี้ได้สอนให้ผมรู้จักหน้าที่ของการเป็นสื่อกีฬาที่ดี ว่าต้องทำอย่างไรในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆในแวดวงกีฬาที่ถูกต้องครบถ้วนและรวดเร็วที่สุด หนังสือพิมพ์สยามกีฬารายวัน จึงเปรียบเสมือนครูคนแรกของผม ถ้าไม่มีหนังสือพิมพ์เล่มนี้ ก็คงไม่มีใครรู้จักผู้ชายธรรมดาที่ชื่อบิ๊กจ๊ะ
เข้าไม่ได้นะครับ คุณแต่งกายไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสม
สบายสบายกันเอง ที่ศูนย์บริการลูกค้าเมืองไทยประกันชีวิตทั่วประเทศ
มาชิงชัยในอุตรดิตถ์
กลับมาชมการแข่งขันฮอกกี้กันต่อนะครับในช่วงท้ายเกมนะครับเมื่อสักครู่นี้มีอาการบาดเจ็บนะครับอนิตยานี่เจอลูกฮอกกี้อัดไปเต็มหลังเลยครับ
ครับ สำหรับนักกีฬาที่บาดเจ็บนะครับ แล้วก็มีการปฐมพยาบาลในสนามนะครับ จะต้องออกไปพักข้างสนามครับ อย่างน้อยหนึ่งนาทีนะครับ ถึงจะกลับลงมาเล่นได้นะครับ
อืม
ผู้ตัดสินวันนี้ก็สุพรรณียิ้มนวลครับ กับ
ครับ
อนุสุดานพวงศ์ณอยุธยานะครับ
คุณจะเข้าไป
ชลบุรีได้เล่นมานะครับ
ถ้าเปลี่ยนตัวนี่คือเข้าได้เลยแต่ผู้บาดเจ็บนี่ต้องสองนาทีนะครับ
ในช่วงท้ายเกม ก็ถ้าได้ประตูที่สองเร็วนี่ก็ลุ้นตีเสมอได้เหมือนกัน
หมายเลขสิบแปดนะครับถ้างั้นต้องฉลาดโค้ชฉลาด
ครับ
อ๋อตีไม่ดี
ต้องเอา นั่น ถูกต้อง
พรพิราชครับตีไม่ดีแล้วก็นี่ครับจะโดนสวนแล้ว พามาครับ กรกนก ออกด้านขวา
กลับมาอีกครั้งหนึ่งสี่สามลงไปในของอุตรดิตถ์
ถึงเส้นหลังครับ
สุขการส่งทันทีกูโอ้โหนามสกุลยาว
เปิดย้อนกลับมาไม่ได้ โอ้กรกนกครับ
ครับนามสกุล
ครับ
ไม้นี่ไปตี
ยาวอย่างนี้คนจีนกันป่ามีเชื้อจีน
ไป ขัดขวางการเล่นนะครับจากข้างหลังนะครับ
ครับ
มิสเตอร์คาน
เหลืออีกไม่ถึงห้านาทีนะครับในครึ่งเวลาหลัง
มิสเตอร์คาน one two three four four ตัว
ก็ถ้าอุตรดิตถ์ชนะเกมนี้ก็โอกาสสูงมากนะครับ
โอ้ย ยากทางภาษาอังกฤษเจ็บกกลิ้นทุกที
ที่จะผ่านเข้ารอบไป
กลับมาอีกครั้งหนึ่งไปแล้ว
ครับ
reverse กลับมาหยอกโลก
ออกมาไม่ถึงสั้นไปหน่อย
โอ้โหลูกนี้หลอกหน้าไม้เบียดกดไทยกระดกขึ้นหรือไม่ผ่านว่ายังไงเบียดกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
พยายามนี่ครับดักมานะครับสิริขวัญ ใช้ตัวบังพามาเรื่อยๆครับสิริขวัญ
โอ้กรรมการชี้แบบนี้
เจอพี่ชาวีนะครับเข้ามาบล็อก
ครับ
อุตรดิตถ์
ป้องกันให้เป็นลูกตีไม้นะครับ
ครับ
ออกมาตรงเส้นปะลากออกมาส่งให้เพื่อนฟาวในเส้น
กรกนก ออกไปที่สิริขวัญกลับมากรกนกครับทำชิ่งกัน
เดี๋ยวกรรมการให้สัญญาครับเบอร์สิบแปดครับ
โอ้โหเจอสี่คนรุม
กรรมการจะไปบอกที่ ผู้นั่ง
โดนเท้านะครับจะต้องเอาลูกมาตั้งที่เส้นปากนะครับ
พักสองนาทีเหมือนกันนะครับ ครับเหมือนกันขอบคุณมากครับขอบคุณผู้สอนผู้จัดการทีมครับ
มีกรรมการบอกว่าฝ่ายรับนี่อยู่ไม่ถึง ห้าเมตรนะครับ
ร่วมได้ช่วยกันเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดฝ่ายรุกได้เล่นลูกฟรีฮิตนะครับฝ่ายรับจะต้องอยู่ห่างจากบอลอย่างน้อยห้าเมตรนะครับ
เจ้าภาพด้วย นวดนวดด้วยความใจเย็นๆโอ้โหใจสู้จริงๆคุณเธอจ๋า อันนี้ตยาพิมสาร อือหือสุดยอดกลับมา
วันนี้ต้องบอกว่าได้
ครับด้านหลังเราจะมี
เยอะมากนะครับช็อตคอนเนอร์
แอมพายวิดีโอ
สิบแปดครั้งนะครับที่อุตรดิตถ์ที่ได้
นะครับ
ครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ
ถ้าผีพายไม่อยู่ที่นี่นะครับมีแต่แอมพายผีพายอยู่ในป่าไปครั้งหนึ่งหมายเลขเจ็ดลูกนี้ตีติดผู้สาประตู
ครับ ลูกนี้โอ้ติดผู้รักษาประตูครับ โอ้ยังเซฟเอาไว้ได้ยังอยู่ที่สิริพร
กรสุดาไพวันเจ้าเก่าเจ้าเดิมชลบุรี
ให้มากรกนกกรกนกอ่าแล้วครับ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งตี
ได้ยิงอีกแล้วลูกนี้เรียบร้อยครับ